โอ้คุณตาคุณยายนอนอยู่นี่เหรอ ไม่เป็นไรหนูลงไปคุณตาอยู่ที่นี่เหรอแล้วทำไมถึงแปลงมาอยู่ที่นี่อะคะ
อ๋อบ้านหนูอยู่เสนาหนูมาได้แฟนที่นี่ค่ะแฟนเขาไม่มีบ้าน
ไม่มีบ้านอยู่ก็คือนอนอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอคะ
นอนตลอดเลยตลอดหลายปีแล้วค่ะ
แล้วอันนี้ป่วยไหมคะทำไมถึงสั่นนะคะ
เป็นโรคประจำตัวค่ะเป็นเบาหวานแล้วก็โรคประสาท
กลัวเหรอกลัวหนูเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
เขาไอ้นี่ครับเขาแบบว่า ไปอยู่ศรีธัญญามาครับ
การสมอง
โอ้ ก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม แล้วเดือนหนึ่งทำงานไหมอะ
ก็รับจ้างล้างจานงานศพ แล้วก็ถากหญ้า แล้วก็ จ้างขนดินอะไรมั่งอะไรเงี้ย
ก็คือทำทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างเลย
แล้วช่วงนี้มีคนจ้างไหมคะ
โน่นน่ะ ช่วงนี้ยังไม่มีคนจ้างเลยค่ะเพราะว่าโควิดกัน
กลางค่ำกลางคืนนี่คือทำยังไงอะ
ก็นอนกันสองคนนี่แหละ
ยุงไม่กัดเหรอคะ
ทาคอยอ ทาคอยอ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนู ไปซื้อข้าวเดี๋ยวกับซื้อข้าวกับซื้อมุ้งมาให้เดี๋ยวไปหาก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวหนูกลับมา มาแล้ว หนูมีไก่ทอด
ค่ะ
นี่นะคะแล้วหนูก็มีปลาเผาให้ด้วย นี่มีนี่ด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีกางมุ้งให้ มีมุ้งอันใหญ่เลย
ค่ะ
จะได้เอาไว้กาง อันนี้ข้าวเหนียวนะโอ้ยลืมให้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียว อันนี้หนูให้แชมพูไว้
ค่ะ
แล้วหนูซื้อน้ำเปล่ามาให้หมดย่าง นี่ปลากระป๋องเอาเก็บไว้กินอ้อม
โอ้ยเยอะเลย
และอันนี้เป็นยากันยุงเนาะมีไฟแช็กไหมคะ
มีค่ะ
อันนี้ยากันยุงนะหนูเอาไว้ให้เยอะเลยแล้วก็นี่อันนี้อยากอวด
อืม
นี่ ได้ปูเอาไว้นอนนี่นะคะเสือ
น่ารักมากเลยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ทำบุญไว้เยอะมันจะหวยไปให้392
392เหรอ
แล้ว24
24
392กับ24
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ป้าเคยถูกมาเรื่อยให้คนอื่นถูกเลยถามแฟนเลย ให้เขาถูก
ให้ถูกหวยด้วยเนาะถูกหวยไงแล้วอยู่อย่างนี้เนี่ยคือปลอดภัยไหมคะ
ปลอดภัยค่ะ
ไม่มีใครมารบกวนหรอกครับ
ไม่มีใครมารบกวนหรอก
ไม่เป็นไรอันนี้หนูซื้อของมาให้แล้วได้ฉีดวัคซีนกันหรือยังคะเนี่ย
ยังไม่ได้ฉีดเลยค่ะ
ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยเหรอ มีไหมวันไหนที่แบบว่าขอไม่ได้แล้วไม่ได้กินมีไหม
มีค่ะไม่ได้กินก็ไม่ได้กินอะไรกันเลยไม่มีอะไรกินก็ แฟนมี5-6 บาทแฟนก็ไปซื้อมาม่าห่อหนึ่งก็มานั่งกินด้วยกันสองคน
โอ้มาม่าหนูนี่คืออยู่ได้นานเลยใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่นะหนูให้ตังค์ แล้วของเก็บไว้ สู้นะพี่หนูเป็นกำลังใจให้
หนูขอให้ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลย
โอ้ไม่ร้อง
สงสารพวกน้องนี่แหละที่มาให้พี่อ่ะ ให้มากกว่าเกินอะไรให้ตังค์คนละพันต่างหาก
ไม่หนูอยากช่วยพี่ไม่เป็นไรช่วยกันไม่ลำบากไม่ร้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ร้องนะ
แฟนพี่ก็ตายไปคนหนึ่งแล้ว
ขอให้ลุงกับป้าสุขภาพแข็งแรงนะมีความสุขมากๆนะคะหนูช่วยได้เท่านี้นะ
ขอบคุณมากครับแค่นี้ก็
ฮะ
ขอบคุณเงินที่ให้นะ
เยอะแยะแล้วครับ
ค่ะ
ขอให้ชีวิตของหนูที่ให้คนนี้ขอให้รุ่งเรือง ขอให้มีความสุขตลอดอย่าให้มีเรื่องอะไรร้ายๆเข้ามาในชีวิตเลย
ขอบคุณนะคะไม่ต้องร้องพอแล้วไม่ต้องร้องสู้นะ
ทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะหนูไปแล้วนะ
ครับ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 
บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ